สายคาเฟ่ห้ามพลาด วันนี้เรามีร้านคาเฟ่ชิคๆบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆกันครับ การเดินทางก็ไม่ยาก ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเลยครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่ลำยวนครับ คาเฟ่วินเทจสไตล์ไทยๆ บรรยากาศแฝงไปด้วยความอบอุ่น มีกลิ่นอายความเป็นมินิมอลคาเฟ่เกาหลีเบาๆครับ ใครที่เป็นสายเที่ยวคาเฟ่แวะจิบกาแฟถ่ายรูปเล่น ต้องชอบที่นี่แน่เลยครับ เขามีมุมถ่ายรูปดีๆ ทั้งในร้านและนอกร้านเพียบเลยครับ ในวันหยุดนี้ใครที่แวะเวียนมาเที่ยวที่จังหวัด Kanchanaburi เราขอแนะนำให้ทุกคนมาชิลกันที่ร้านลำยวน Kanchanaburi กันนะครับ มาดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆ จิบกาแฟดีๆ พร้อมขนมเค้กอร่อยๆ รับรองว่าเป็นการ recharge ตัวเองในวันหยุดที่ดีแบบสุดๆ ไปเลยครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะครับ